จุดเกิดเหตุอยู่ภายในบริเวณบ้านพักของชายอายุ 66 ปี ในตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะชายคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายด้วยของมีคมเมื่อคืนวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุคือชายอายุ 35 ปี ซึ่งเป็นญาติกันซึ่งมีบ้านพักอยู่ห่างกันเพียง100 เมตรและผู้ชายคนนี้ที่อายุ 35 ปีเนี่ยค่ะหายตัวไปหลังจากเกิดเหตุนะคะคดีนี้สร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านเพราะว่าผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงในวัยเด็กและเคยก่อคดีข่มขืนแม่เมื่อปี 2561 เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ไม่นานเพื่อนบ้านบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายกับการตั้งวงดื่มสุรากันแล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านที่เกิดเหตุหลายคันค่ะ
อู้ซื่อนะผมเนี่ย
ประเด็น
ผมคาดไว้แล้วนะ ผมคาดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันถ้ามันกินเหล้ามันเดี๋ยวมึงเดียวกันนะมันถึงได้ฆ่ากันนะ
อืม
เพราะถ้าเหล้าเข้าปากแล้วก็เป็นคนละเรื่องแล้ว
แต่พอรู้ครับว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องอย่าง
บอกนะครับ อันนี้บอก
โอ้โหเลยอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ประสงค์สิ่งเขาเลย
อืม
พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้ขออนุมัติให้ศาลออกหมายจับชายอายุ 35 ปีในข้อหาพยายามฆ่าแล้วนะคะอยู่ระหว่างการส่งกำลังตำรวจออกไปค้นหาจุดที่ค้นหากันคือพื้นที่ป่ารอยต่อ 3 อำเภอเพราะเชื่อว่าผู้ต้องหายังหลบซ่อนตัวอยู่ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะมีอาชีพหาของป่าขายก็น่าจะมีความชำนาญในการดำรงชีพในป่าสำหรับผู้บาดเจ็บยังไม่สามารถให้การได้นะคะส่วนสาเหตุแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนแต่ตำรวจมีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าคนที่ถูกออกหมายจับนั้นเป็นผู้ก่อเหตุจริงค่ะ